คบกันได้แม่นบ่ครับ
อย่ามาถามกู
เป็นหยัง
ถามบักเสียเสียงผู้พุ่น
เอาสิ เมื่อไปไม่พัชรีหมูข่อยตกลงกันแล้วเดี๋ยวว่าหมูข่อยอยู่น้ำกันสามคนเนี่ย
นี่
เอาถามมึงไปยัง
นี่คือว่าบัว
เบิ่งเราเห็ดก่อยเนี่ยเปียงแม่ เอาแล้วไปซัดเราจากมือเปียงเฮา
วันที่20นี่ดิ
20เด้วันเกิด
โอ้ยนั่นวันเกิดเจ้าพอดี
โอ้ยเอาเลยเข้าไปคนเฮ็ดสคริปต์บ่ยากเลยบัดนี้
เจอแท้
เดี๋ยวมึงแซ่สนิทมึงสวงวะนี่
ฮะ มันตัวน้อยพอ
นี่
ขั้นตัวใหญ่นี่ช่วงก็นี่
ตัว
งามบ่
งามดิล่ะ
เบิกทางหลังขอมาหน่อยวัชรินไหม
เออ
บางทั้งหน้าเลย
โอ้ย
น้อยแน่
เอาละไปเอาละไอ้เจ้ากระได
เอาละเอาละพี่น้องนะครับให้น้องไส้ข่อยไปใส่สุดงามๆมาถลับมาไล่ซะ
บ่ใส่สุดนี่เลยบอก
ใส่อยู่นี่แหละใส่โหลดเอา
โอ้ยเขาเป็นพระเอกอันนี้เป็นการแสดงบางช่วงบางตอนซื่อ
เอาบ่แม่นเอาชีวิตจริงมาเฮ็ดบอก
ๆบออันนี้สมมุติซื่อๆนี่ทำท่าไปทำท่ามามันก็เลยคืออีหลีซื่อ
เดี๋ยว
ไปคืนว่าได้
เจ้าของว่าใส่บอกสุดาตีใส่
ๆเอาวันที่20ข่อยสิตัดไปมันบ่มีใส่ข่อย
สุดไปน้ำเสียมผู้ข่อยกับพี่เดชจะ
โอ้ยกันข่อยได้ใส่แต่ละเที่ยเนี่ยมันต้องอลังการ
ป้าด อีแจ็คกี้
อะไรพี่ อย่าฝ่าพวกเขาเอากันคืนก้อนนี่ โอ้ย
เอาชุดไปลูกไปหลวงพ่อโอ้อันอ้ายตรง
มนมน
เดี๋ยวลีลาวดีสิฟ้าไปเก็บแต่งเสื้อผ้า แล้วก็สิมาวัดมาเอาไอ้ในวัดไป
แล้วเฮามาพอกันหมองนี้เด้อลีลาวดีเฝ้าไปก่อนแม่เจ้าสิมา
หยุดหยุดอีกแล้วกันดิ ป้าติโท อีลูกก็มักดี
แม่
กูบอกใครข้างละข้าวละกูว่ามักเลยบัดเลยบัด มึงยังงูสามาหาเขาบ่ เอ้าไม่ยังอีบัดอีเปรตอีกเลย คืนไม่กันว่าสั้นอันนี้ เศรษฐีก็ถ่ายญี่ปุ่น
แม่ ข่อยบ่ได้มักเศรษฐีแม่แม่ ข่อยมีเรื่องสิสารภาพเจ้า
สารภาพไม่อย่าง
ข่อยได้กัน3 เทียแล้ว
ฮะ สามเทือแล้ว
3 เทียแล้วแม่
สมภาร พี่สมภาร
ฮะ เป็นหยังเบาหวานขึ้น
โอ้ยเนาะ
มึงเขาเรียกได้อิสดาน
สมภารคือไผ่
โอ้ย
เลยสิบ่ได้โศกได้ยังเนาะ
แหมมึงกูบอกอีหยัง
เป็นหลวงพ่ออยู่วัดนั่นไหม
โยมเอ้ย
เดี๋ยว โยมเป็นไผบ่นี่
โยมกับมึงอ่ะล่ะ
โอ้กูซื้อโยมจิบ่นี่
โยมนี่โยมทั้งหลายเลย
ไม่ออกไม่ออก
แม่ออกเอ้ย
จ้าออกอีหลีค่ะ
ให้อาตมาขอบิณฑบาตไว้สะก้อนถอยจะสว่างซะนังสี่ถอ
หลวงพ่อจะบอกคนตีนปานนั้น
ยัง
พระ
ลูกสาวข่อยโอติ ลูกสาวข่อยเขาเลี้ยงมากข่อยกระหักของหวงข่อย เสียมากไอ้หยังพวกแย่โจกกระจอกของกันทั้งสี่คนจันทานเราว่าชอบ
แม่ สามเทียเหรอดิแม่
มันบอกไปหยังดอก
ใหญ่พร้อมดิแม่
ที่ มึงไหวบ่ถ้าบ่ไหวกูสิช่วยมึง
ข่อยไปอยู่แม่ข่อยได้เจ้ามาหลาย
ฮะ
ข่อยได้เจ้ามาหลาย
ที่
เจ้าสอนข่อยอยู่
เอาเลย
เอาว่าแม่เอาโลด
เออ
ข่อยบัดใหญ่อีหลีแม่เกียร์ข่อยโลดเอาโลด
มึงไปเอาว่ามึงเอาองค์นั่นกูจะองค์นี้
คือไง
โอ้ย
หลวงพ่อ เจ้าค่ะ
โอ้ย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 ไปเอาฝาโอ่งไม่จากบาทเนี่ยกูบอกดอกฟ้าบาทฝาโอ่งมา
เอาไหมยัง
กูจะมาหวนมึงลงเนี่ย
หลวงพ่อกันเลยเนาะ นี่เห็นว่านี่
จบเรื่องไปแม่
จบแล้ว
จบแล้ว
ไปนี่ ก็ร้องเพลงสี่กัน
จีบ
โอ้จีบกันโอ้ย ใจอยู่จีบเป็นไหน